ดีครับ วันนี้จะพามาชมบ้านรถสเกลนะครับ เพิ่งได้มาครับ สั่งมาเดือนละหลังนะครับ นี่เป็นทามิยาครับรถ บ้านเราก็วัสดุจะเป็นไม้นะครับ มีหน้าต่างแต่เปิดไม่ได้ อันนี้เป็นประตูก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ คาเฟ่ ประตูนี่ก็เปิดได้ แต่ในบ้านก็นี่ในบ้านครับ แอบดูในบ้านนี้มีอะไรมั่ง โล่งครับ นี้ คนเช่าเก่าเพิ่งออกไปนะครับ ป้ายโค้งช้าง หลังคาก็จะเป็นสังกะสีรอนนะครับ มีหน้าต่าง เถาวัลย์นิดหน่อย นี่ข้างๆบ้านนะครับก็เป็น ไม้ มี กระป๋องเบียร์ นี่มี เหมือนไหมครับ อันนี้เหมือนจะเป็นหน้าบ้านนะครับ มีมูลี่ด้วย นี่ฮะมูลี่ก็เปิด นี่ก็กันเป็นบังตาฮะ นี่ครับ นี้เราก็จะเอาไว้สำหรับ เวลาแข่งฮะก็จะไปวางตามจุดต่างๆให้ดูสวยงามเวลาถ่ายรูปนะครับ สัดส่วนได้